ซึ่งพลังโจมตีที่รุนแรงในระดับนี้เนี่ยรุนแรงในระดับที่สามารถเอาไปเทียบกับ meta สายโจมตีอย่าง Phoenix Wing ได้เลยครับ คลิปนี้มารีวิวเบสาย balance ที่โจมตีได้รุนแรงที่สุดในตอนนี้ Whale Wave ครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าเบตัวนี้เป็นเบที่คุมค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุมได้แล้วจะเป็นเบที่โจมตีได้รุนแรงมากๆ จนน่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงถูกจัดให้อยู่ในสาย balance แทนที่จะเป็นสายโจมตี Whale Wave จะเก่งขนาดไหนและออกแบบมาได้น่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนเบมารีวิวจากร้านกัปตันการ์ดนะครับ ใครอยากได้เบใหม่เอาไว้ใช้เล่นใช้ซ้อมหรือใช้แข่งสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านกัปตันการ์ดโดย search ชื่อร้านในแอปส้มได้เลยนะครับ สำหรับ Whale Wave จะมากับ Ratchet ห้าแปดศูนย์ และ Bit Elevate นะครับ โดย Blade ของ Whale Wave จะมีข้อดีก็คือโจมตีได้รุนแรงมากๆ แต่จะมีข้อสังเกตก็คือเป็น Blade ที่ควบคุมค่อนข้างยากเหมือนกัน เนื่องจาก Blade ของ Whale Wave นั้นถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักมากถึง สามสิบแปด กรัม แต่ว่าตอนได้ของจริงมาน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆ มีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ซึ่งน้ำหนักจะส่งผลต่อโมเมนตัมและโมเมนตัมจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อความรุนแรงในการวิ่งไปโจมตีในแนวแกน X ยกตัวอย่างเช่น Blade ของ meta สาย balance ยุคก่อนอย่าง Hellside ถ้าเราเอามาใส่ bit โจมตีซึ่งประกอบ combo ออกมาแล้วมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด กรัม ให้วิ่งไปโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เมื่อแทนค่าคำนวณจาก P เท่ากับ เอ็ม วี จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสาม กิโลกรัมเมตรต่อวินาที เมื่อเทียบกับ Whale Wave ที่นำเอามาใส่ combo เดียวกันและให้วิ่งไปโจมตีด้วยความเร็วที่เท่ากันแทนค่าคำนวณออกมาแล้วจะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามสี่ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที นั่นหมายความว่า Whale Wave จะมีโมเมนตัมในการวิ่งไปโจมตีฝั่งตรงข้ามได้แรงกว่า Hellside ถึง สิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังโจมตีที่รุนแรงในระดับนี้เนี่ยรุนแรงในระดับที่สามารถเอาไปเทียบกับ meta สายโจมตีอย่าง Phoenix Wing ได้เลยครับ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกปัจจัยที่ส่งเสริมให้ Whale Wave มีพลังโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นไปอีกก็คือการวางตำแหน่งบริเวณที่เป็นเหล็กของ Blade ให้อยู่สูงกว่าเบทั่วไปครับ นั่นก็เพราะว่าการที่มีชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่ห่างจากจุดที่ bit สัมผัสพื้นจะทำให้เบวิ่งไปโจมตีฝั่งตรงข้ามได้รุนแรงมากขึ้น ใครอยากดูเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างละเอียดสามารถดูได้ที่คลิปรีวิว Leon Case นาทีที่ สองจุดศูนย์สอง วิ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ แต่การออกแบบในลักษณะแบบนี้จะทำให้ Whale Wave มีข้อเสียในเรื่องของการควบคุมวิถีวิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยากครับ จากการที่เบมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะจะทำให้การเปลี่ยนทิศทางและการเข้าโค้งเวลาวิ่งขึ้น Extreme Line ทำได้ยากขึ้นวิ่งหลุดโค้งง่ายขึ้น จากกฎของนิวตันข้อที่ หนึ่ง วัตถุจะรักษาสภาพอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิมก็ต่อเมื่อแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆให้เพื่อนๆนึกถึงตอนที่เรานั่งอยู่บนรถที่กำลังจะเลี้ยวไปทางซ้ายด้วยความเร็วสูง เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังถูกเหวี่ยงไปทางขวา แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ถูกเหวี่ยงไปทางขวาหรอกนะครับ แต่เมื่อเราทำการเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ยจะเกิดแรงในทิศทางใหม่เพื่อบังคับให้ตัวเราเปลี่ยนทิศทางตามแรงในทิศทางใหม่ เราก็เลยรู้สึกเหมือนถูกเหวี่ยงไปอีกทิศทางหนึ่งเนื่องจากมีแรงหลายทิศทางกำลังพยายามหักล้างกันเพื่อให้เกิดแรงลัพธ์ในทิศทางใหม่ ซึ่งถ้าแรงในทิศทางใหม่มีมากพอที่จะหักล้างแรงในทิศทางเก่าให้เกิดแรงลัพธ์ในทิศทางใหม่เราก็จะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้สำเร็จครับ ดังนั้นเวลาที่รถเข้าโค้งจึงจะต้องลดความเร็วเพื่อลดแรงในทิศทางเดิมให้น้อยลงกว่าแรงในทิศทางใหม่เพื่อไม่ให้รถแหกโค้งครับสำหรับเบเวลาวิ่งเข้าโค้งบน Extreme Line ก็มี mechanism คล้ายกับเวลาที่รถเข้าโค้งเหมือนกันก็คือเวลาเปลี่ยนทิศทางแรงในทิศทางใหม่จะต้องมากพอที่จะหักล้างแรงในทิศทางเดิม ไม่งั้นเบก็จะวิ่งต่อไปในทิศทางเดิมไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ ด้วยแรงชูตที่ทำให้เกิดอัตราเร่งเท่ากับเบตัวอื่นพอมาชูต Whale Wave แล้วด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างมากก็อาจทำให้เกิดแรงในทิศทางเดิมมากเกินไปทำให้หลุดโค้งได้จากการใช้แรงชูตที่เคยใช้กับตัวอื่นแล้วไม่หลุดโค้งครับ นอกจากนี้แล้วการที่มีชิ้นส่วนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่ห่างจากจุดที่ bit สัมผัสพื้นซึ่งเป็นจุดหมุนจะทำให้เบทำการเปลี่ยนทิศทางยากขึ้นอีกด้วย ผมจะขออธิบาย mechanism นี้ด้วยกล่อง three on three นะครับ ให้เพื่อนๆเอา blade สามอันแทนจุดที่มีการถ่วงน้ำหนักค่อนข้างเยอะเอาไปใส่ในช่องที่ สอง แล้วเอานิ้วจับที่บริเวณนี้แทนจุดหมุน จากนั้นจับกล่องตั้งขึ้นแล้วลองขยับเร็วๆในทิศทางลักษณะนี้ดู ต่อมาให้เอา blade สามอันใส่ในช่องที่ หนึ่ง แล้วลองขยับในลักษณะนี้ดูอีกครั้ง จะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าการเปลี่ยนทิศทางทำได้ยากขึ้นเนื่องจากมีแรงแถไปในทิศทางด้านนี้มากขึ้น จึงเป็นเหตุผลทำให้ Whale Wave เป็นเบที่คุมค่อนข้างยากเพราะจะต้องใช้แรง shoot ที่พอดี เนื่องจากเบเบลดเนี่ยจะไม่สามารถเบรกลดความเร็วก่อนเข้าโค้งเหมือนรถได้ ถ้า shoot แรงมากเกินไปเบวิ่งมาเร็วๆก็จะหลุดโค้งเสียการควบคุมมีความเสี่ยงที่จะวิ่งออกเองหรือล้มแล้วหยุดหมุนเสียคะแนนได้ครับ หลังจากที่สังเกต slope ของ blade แล้วผมคิดว่า Whale Wave น่าจะถูกออกแบบมาให้เล่นเป็นสายกดหัวและสายวิ่งควงขึ้น Extreme Line ไปโจมตีในแนวแกน X ครับ โดยสายกดหัวจะใช้บริเวณนี้เข้าปะทะก่อน จากนั้นจะใช้ slope บริเวณนี้กดหัวฝั่งตรงข้ามให้ล้ม ส่วนสายควงขึ้น Extreme Line จะใช้บริเวณนี้เข้าปะทะครับสำหรับใครที่เห็น slope ด้านบนของ blade แล้วอยากจะเล่นเป็นสายงัดก็สามารถลองเล่นได้นะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะการจะเล่นเป็นสายงัดจะต้องเอาบริเวณ slope เข้าปะทะ ซึ่งจะต้อง shoot เอียงมากๆ เนื่องจากบริเวณที่เป็น slope ถูกวางตำแหน่งเอาไว้สูงมากๆ และ Whale Wave เป็นเบที่น้ำหนักค่อนข้างมาก การทรงตัวก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การเอาไป shoot เอียงมากๆ จะทำให้ล้มค่อนข้างง่ายครับ โดยส่วนตัวผมจะแนะนำให้เล่นเป็นสายควงขึ้น Extreme Line ไปโจมตีมากกว่า เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาบริเวณนี้เข้าปะทะก่อน เราก็สามารถเอาบริเวณนี้เข้าปะทะก่อนให้ฝั่งตรงข้ามเอียงหรือกระเด็นเล็กน้อยก่อนแล้วกดหัวต่อได้เหมือนกันครับ ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเป็นสาย stamina หรือ shoot ให้อยู่นิ่งๆกลางสนามสักเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดจังหวะที่เข้าไปกดหัวฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามมีแรงหมุนมากพอที่จะประคองตัวเองไม่ให้ล้มได้ เราจะโดนงัดให้ลอยแทนทำให้เสียเปรียบมากๆ ด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมาก และการวางตำแหน่งถ่วงน้ำหนักไว้ค่อนข้างสูงจะช่วยส่งให้เรากระเด็นไปได้ไกลมากขึ้นล้มง่ายมากขึ้นเหมือนกับ mechanic ที่ช่วยเสริมแรงเวลาที่เราวิ่งไปโจมตีฝั่งตรงข้ามเลยครับ ผมเลยคิดว่าการเล่นเป็นสายควงขึ้น Extreme Line ไปโจมตีมีความปลอดภัยมากกว่า และได้ใช้ประโยชน์จากทั้งน้ำหนักตัวและการวางตำแหน่งเหล็กของ blade ได้คุ้มค่ามากกว่าครับ ส่วน Ratchet ที่ให้มาเป็น ห้าแปดศูนย์ ผมคิดว่าน่าจะเพื่อให้มีการถ่วงน้ำหนักในจุดที่อยู่ใกล้กับพื้นมากขึ้น เพื่อให้มีการทรงตัวที่ดีขึ้นเนื่องจาก ห้าแปดศูนย์ เป็น Ratchet ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ โดยความสูง แปดสิบ นี่น่าจะให้มาเพื่อทดแทนความสูงของ Bit Elevate ที่ให้มาที่มีความสูงค่อนข้างน้อยครับสำหรับ Bit Elevate เนี่ยผมคิดว่าเขาให้มาเพื่อให้ใช้งานร่วมกับ blade ได้ง่ายขึ้นครับ เนื่องจากเวลาไต่ Extreme Line เนี่ย Bit Elevate จะไม่สามารถประกบเฟืองได้ทันทีเหมือนกับ bit ทั่วไป แต่จะต้องปีนขึ้นไปให้ส่วนที่เหมือนจานด้านล่างไปวางอยู่บน Extreme Line ถึงจะประกบเฟืองได้ ซึ่งก็จะทำให้ความเร็วในการไต่ Extreme Line ลดลงและหลุดโค้งยากมากขึ้นครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่า Whale Wave เนี่ยเป็นเบที่เล่นไม่ง่ายสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าเข้าใจวิธีเล่น อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมมากพอสมควรถึงจะสามารถเอาไปเล่นใช้แข่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเล่นได้แล้วผมคิดว่า Whale Wave น่าจะเป็นเบที่สามารถทำผลงานในการแข่งได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอ disclaimer เอาไว้หน่อยนะครับว่าคนอื่นเอาไปลองเล่นแล้วอาจจะไม่คิดเหมือนผมก็ได้ ในคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นของผมหลังจากที่ได้ทดลองเล่นแล้วเท่านั้นครับสำหรับใครที่อยากดู Whale Wave ตอนเอาไปเล่นจริงว่าจะมี performance เป็นยังไงบ้าง สามารถดูต่อท้ายคลิปได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวจะทำมาให้ดูบ่อยๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ